สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้เป็น พระเครื่องหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี 2513 นะครับ มาให้ชมนะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับผงยาวิราชนะครับพระพิมพ์นางพญาครับ ก็มีสมเด็จมีพิมพ์นางพญานะครับปลุกเสกพร้อมกันนะปลุกเสกพร้อมกัน นะครับปี 13ครับ นะครับ ก็การสร้างก็มีจำนวนทุกๆพิมพ์นะครับทุกๆพิมพ์รวมกันนี่น่าจะมีประมาณหลายหมื่นองค์นะครับน่าจะมีรวมกันหลายหมื่นองค์แล้วก็ ในการสร้างเนี่ยนะครับ ได้ผงวิเศษมาจากหลายๆที่เลย นะครับได้ผงวิเศษมาจากหลายๆที่เลยนะฮะ นะครับผงของวัดระฆังบางขุนพรหมอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ผงวัดระฆังผงมาจากไหนก็ ส่วนใหญ่ก็มาจากผงที่มีการชำรุด แตกหักนั่นแหละนะครับที่เขาแล้วเขาก็เอามาทำ ใหม่ นะครับมีการกระทบคือแต่ก่อนเนี่ยนะครับแต่ก่อนในการเก็บพระเนี่ย นะครับถ้าพระบิณพระชำรุดเขาก็จะไว้ที่วัดกันนั่นแหละ นะครับ ผงกูวัดของผงกูวัดเงินนะครับวัดสามปื้มนะครับ ผงหลวงพ่อพิงอะไรประมาณนี้เยอะแยะเลยนะครับ นะผงของพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีจริงๆแล้วผงที่แกผงที่เอามาทำเนี่ย เยอะมากเลยนะครับดีๆทั้งนั้นเลย นะดีๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ มีหลายสีนะครับมีหลายสีไม่จะเป็นพวกโซนพวกสีดำ สีดำสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวอะไรประมาณนี้ นะครับอย่างผมถือนี่ก็สีแดงนะสีแดงนี่ก็ อะไรนะพวก น้ำว่านชันหมาก นะครับอะไรประมาณนั้นน้ำว่านชันหมากหลวงพ่อแดงอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ พระหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับถามว่าเด่นทางไหนเด่นทุกทางครับนะฮะ นะครับวัตถุมงคลท่านแพงมากยิ่งเหรียญนี่โอ้โหเล่นกันนี่ ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนเนื้อผงก็อาจจะราคาก็อาจจะไม่ถือว่าแพงมากพอหยิบต้องได้นะครับอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ก็น่าใช้นะครับแต่ก็น่าใช้นะครับหลวงพ่อปลุกเสกด้วยนะครับน่าใช้ดี นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็น พระนางพญาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นพระเขาเรียกว่าพวก ผงยาวิราชนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี13นะครับอาจจะคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ